Hello, welcome to Hear Lao Channel.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยหลังการเลือกตั้งกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังร้อนระอุเลยทีเดียว
ครับผม
โดยเราจะมาดูการผ่านการแถลงข่าวล่าสุดของพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่ออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนเป็นการเล่นหมากรุกสองกระดานในเวลาเดียวกันเลย
อ่า ครับ น่าสนใจมาก
กระดานแรกก็คือเกมบนดิน ว่าด้วยการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แต่อีกกระดานหนึ่งนี่สิคะ เป็นเกมใต้ดินที่อาจจะล้มกระดานทั้งหมดได้เลย
อืม
นั่นก็คือข้อกังวลที่ร้ายแรงมากเกี่ยวกับความโปร่งใสของบัตรเลือกตั้งค่ะ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันว่าสองเกมนี้มันสัมพันธ์กันยังไง และพรรคเพื่อไทยกำลังจะพาการเมืองไทยไปทางไหนกันแน่
การมองว่าเป็นเกมสองกระดานนี่น่าสนใจมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นหัวใจของสถานการณ์ตอนนี้เลย คือความขัดแย้งระหว่างความจำเป็นที่แบบเอ่อต้องรีบมีรัฐบาล กับความถูกต้องตามหลักการที่อาจจะสั่นคลอนการเลือกตั้งทั้งระบบได้ การที่พรรคเพื่อไทยเคลื่อนไหวสองเรื่องนี้พร้อมกัน ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ แต่มันเป็นการส่งสัญญาณที่ซับซ้อนมาก
งั้นเรามาเริ่มที่กระดานแรกกันก่อนเลยนะคะ เกมบนดินที่จับต้องได้ที่สุดตอนนี้ ก็คือการที่พรรคเพื่อไทยได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการจากพรรคภูมิใจไทย
ครับ
เพื่อเชิญไปพูดคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องนี้ถือเป็นหมุดหมายแรกที่ชัดเจนมากๆเลยหลังเลือกตั้ง ว่าการเจรจาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
แล้วก็ไม่ใช่การเริ่มต้นแบบลับๆด้วยนะครับ
อืม
แต่เป็นการประกาศอย่างเปิดเผยเลย มีการระบุเวลาชัดเจนว่าจะไปพบคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยตอนบ่ายสองโมงครึ่ง การทำแบบนี้คือการแสดงความโปร่งใส ต้องการให้สาธารณชนรับรู้ทุกย่างก้าว ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมเหมือนกัน
เป็นส่วนหนึ่งของเกมยังไงคะ
คือคือมันเป็นการช่วงชิงความชอบธรรมในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ และสิ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจที่สุดในแถลงการณ์ก็คือประโยคที่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีข้อจำกัดหรือเงื่อนไขในการทำงานร่วมกับพรรคการเมืองใดๆ
ใช่ครับ ประโยคนี้แหละ
เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ พอได้ยินคำนี้ครั้งแรกก็ต้องขมวดคิ้วเลยนะคะ มันดูเหมือนเป็นการเปิดประตูอ้าซ่าแบบไม่น่าเชื่อ
ครับ เหมือนให้เช็คเปล่าเลย
ใช่ค่ะ มันจริงใจขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดนี้คะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ ในทางการเมืองเนี่ยคำว่าไม่มีเงื่อนไข ไม่เคยแปลว่าไม่มีเงื่อนไขจริงๆ
อืม
แต่มันเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากครับ คือมันเป็นหลักการพื้นฐานของทฤษฎีเกมเลย การประกาศตัวว่าพร้อมคุยกับทุกคนโดยไม่มีกำแพง มันเป็นการโยนความกดดันไปให้อีกฝ่ายทันที
โยนความกดดัน
ครับ มันบังคับให้พรรคภูมิใจไทยต้องเป็นฝ่ายเปิดไพ่ก่อน ต้องเป็นฝ่ายเสนอเงื่อนไขข้อตกลง หรือตำแหน่งต่างๆ ออกมาก่อนทำให้พรรคเพื่อไทยอยู่ในสถานะผู้เลือกที่จะตอบรับหรือปฏิเสธ แทนที่จะเป็นผู้ร้องขอตั้งแต่แรกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะเดินเข้าไปบอกว่า เราต้องการเก้าอี้นายก แล้วก็กระทรวง เอ บี ซี
ใช่ครับ ซึ่งแบบนั้นอาจจะทำให้การเจรจาล่มตั้งแต่ ห้า นาทีแรกเลยก็ได้
ก็เปลี่ยนเป็นเดินเข้าไปนั่งฟังเฉยๆ แล้วบอกว่าว่ามาเลยค่ะ มีอะไรจะเสนออย่างนั้นสินะคะ
ถูกต้องครับ
เป็นการช่วงชิงความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มคุยกันเลย
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างความได้เปรียบทางจิตวิทยา แล้วก็ยังส่งสารไปถึงพรรคอื่น ๆ ที่กำลังจับตาดูอยู่ด้วยว่า ประตูบ้านเราเปิดอยู่นะ
อืม
เป็นการแสดงความยืดหยุ่นทางการเมืองขั้นสูง ซึ่งในสถานการณ์ที่ยังไม่มีใครมีเสียงข้างมากเด็ดขาดแบบนี้ ความยืดหยุ่นคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดครับ มันลดแรงเสียดทานแล้วก็เปิดโอกาสในการสร้างพันธมิตรที่อาจจะคาดไม่ถึงได้เสมอ อย่าลืมว่าการเมืองคือศิลปะแห่งความเป็นไปได้ ท่าทีแบบนี้คือการขยายขอบเขตของความเป็นไปได้ให้กว้างที่สุด
แต่ถึงจะบอกว่าไม่มีเงื่อนไข มันก็ต้องมีจุดยืนหรือนโยบายหลักที่อาจจะขัดกันอยู่บ้างแน่ ๆ นะคะ ระหว่างสองพรรคนี้ มันจะเป็นอุปสรรคในท้ายที่สุดไหมคะ
แน่นอนครับ ไม่มีเงื่อนไขในตอนนี้คือไม่มีเงื่อนไขก่อนการเจรจา
อ๋อ
แต่เมื่อการเจรจาลงลึกไปถึงรายละเอียดนโยบาย หรือการแบ่งโควต้ารัฐมนตรี เงื่อนไขที่แท้จริงมันจะปรากฏขึ้นมาเอง แต่การเริ่มต้นด้วยท่าทีแบบนี้ มันทำให้ทุกฝ่ายสามารถเข้ามานั่งในห้องเดียวกันได้ก่อน ซึ่งนั่นคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนมากสำหรับเกมกระดานแรก ทีนี้เรามาพลิกไปดูอีกกระดานหนึ่งที่กำลังเล่นกันอยู่เงียบๆ แต่แรงสั่นสะเทือนอาจจะรุนแรงกว่ามาก
ครับผม
ตรงนี้ล่ะค่ะที่เรามันซับซ้อนแล้วก็น่าตื่นเต้นขึ้นมาจริง ๆ ในขณะที่มือหนึ่งกำลังจับมือเจรจา อีกมือหนึ่งของพรรคเพื่อไทยก็กำลังเตรียมยื่นฟ้อง เรื่องที่อาจทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะทั้งประเทศได้เลย นั่นก็คือปัญหาเรื่องบัตรเลือกตั้งค่ะ
ประเด็นนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายของระบอบประชาธิปไตยเลยนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นเรื่องที่กระทบถึงหัวใจของสิทธิในการออกเสียงของประชาชนทุกคนเลย
ช่วยอธิบายให้ชัดๆอีกทีได้ไหมคะว่าปัญหาของบัตรเลือกตั้งที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงร้ายแรงขนาดนั้น
ได้เลยครับ จากข้อมูลที่พรรคเพื่อไทยแถลงข้อกังวลหลักคือ บัตรเลือกตั้งอาจจะไม่เป็นการลงคะแนนโดยลับ ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้
ไม่เป็นความลับ
ใช่ครับ เพราะบนบัตรมีบาร์โค้ดหรืออาจจะเป็น คิว อาร์ code ที่มีโอกาสจะสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปหาต้นขั้วบัตรได้
อ๋อ อ
ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราไปใช้สิทธิ์ เราต้องเซ็นชื่อในสมุดต้นขั้วและเจ้าหน้าที่จะฉีกบัตรเลือกตั้งส่วนหนึ่งออกมาให้เรา
ค่ะ
ซึ่งบนบัตรใบนั้นมีบาร์โค้ดอยู่ ถ้าหากระบบถูกออกแบบมาให้บาร์โค้ดบนบัตรชื่อเรากา สามารถลิงก์ข้อมูลกลับไปยังต้นขั้วที่เราเซ็นชื่อไว้ได้
อืม
มันก็จะหมายความว่ามีคนสามารถรู้ได้ว่าบัตรใบนั้นเป็นของเรา และเราลงคะแนนให้ใคร
อ๋อ
ซึ่งนั่นคือการทำลายหลักการที่เรียกว่า Secret Ballot หรือการลงคะแนนโดยลับอย่างสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องครับ หลักการนี้ไม่ใช่แค่ธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ แต่มันคือกรอบป้องกันที่สำคัญที่สุดของผู้ลงคะแนน มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องประชาชน จากผู้มีอิทธิพล จากการข่มขู่หรือการซื้อเสียง
ค่ะ
ลองคิดดูว่าถ้าหัวคะแนนหรือนายจ้างสามารถจ่ายเงินแล้วไปตรวจสอบทีหลังได้ว่าเรากาให้พรรคที่เขาสั่งจริงหรือไม่
อือหือ
ประชาธิปไตยที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้อย่างไร หลักการนี้จึงรับรองว่าเสียงของเราคือเจตจำนงที่บริสุทธิ์และเป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ
แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งนะคะกปตอาจจะแย้งว่าบาร์โค้ดพวกนี้มีไว้เพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัย เพื่อตรวจสอบและก็ป้องกันบัตรผี
ครับ หรือว่านับจำนวนบัตรให้ตรงกับผู้มาใช้สิทธิ์ เป็นมาตรการป้องกันการทุจริตในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นไปได้ไหมคะว่าพรรคเพื่อไทยกำลังตีความหรือกังวลเกินกว่าเหตุ
เป็นข้อโต้แย้งที่เป็นไปได้ครับ และกกตก็คงจะชี้แจงในแนวทางนั้น
ค่ะ
แต่ในทางหลักการของรัฐธรรมนูญแล้ว ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เจตนาของผู้จัดเท่านั้น แต่มันอยู่ที่ความเป็นไปได้ที่จะละเมิดสิทธิด้วย
อืม
ต่อให้กกตบอกว่า ระบบนี้ปลอดภัย ไม่มีใครเข้าถึงข้อมูลได้ แต่ถ้าโดยโครงสร้างทางเทคนิคแล้ว มันสามารถถูกตรวจสอบย้อนกลับได้ มันก็ถือว่าขัดต่อหลักการแล้วครับ เพราะความลับต้องเป็นความลับอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่ความลับแบบมีเงื่อนไขว่า ถ้าไม่มีใครแฮกหรือถ้าเจ้าหน้าที่รัฐไม่นำข้อมูลไปใช้
หลักการพื้นฐานทางรัฐธรรมนูญต้องถูกรักษาไว้อย่างสิ้นสงสัย
ถูกต้องครับ
พอพูดถึงขั้นนี้แล้วผลกระทบทางกฎหมายมันจะไปถึงไหนคะ ถ้าสมมติว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ามันไม่เป็นความลับจริง
ผลกระทบจะรุนแรงมากครับ และนี่คือที่มาของคำว่าโมฆะ
โมฆะ
ครับ จากข้อมูลที่เราได้มา ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นไปโดยลับจริง ก็อาจเป็นเหตุให้ร้องเรียนได้ว่า พระราชกฤษฎีกาที่ใช้จัดการเลือกตั้งนั้น ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรื่องไปถึงที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดจริง ก็จะนำไปสู่การทำให้การเลือกตั้งทั้งประเทศเป็นโมฆะต้องกลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์กันใหม่หมด
คำว่าโมฆะนี่ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะคะ มันเคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเหรอคะ
เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับ และในแหล่งข้อมูลก็มีการอ้างอิงถึงบรรทัดฐานในอดีตด้วย
อ๋อเหรอคะ
ว่าการเลือกตั้งเคยถูกตัดสินให้เป็นโมฆะจากสองสาเหตุหลักคือ หนึ่ง จัดการเลือกตั้งไม่เป็นความลับ ซึ่งตรงกับประเด็นนี้เป๊ะๆเลย
ค่ะ
และ สอง คือจัดการเลือกตั้งไม่พร้อมกันทั่วประเทศในวันเดียว ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่หรือเป็นข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอย มันมีแนวทางคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอดีตรองรับอยู่แล้ว
อืม
ผมยังจำบรรยากาศของครั้งล่าสุดที่การเลือกตั้งเป็นโมฆะได้เลยนะครับ ความวุ่นวายความไม่แน่นอนมันทำให้ประเทศหยุดชะงักไปหลายเดือนเลย
ค่ะ
ดังนั้นคำว่าโมฆะมันไม่ใช่แค่ศัพท์กฎหมาย แต่มันคือความทรงจำของภาวะไร้เสถียรภาพทางการเมืองที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก
แล้วเมื่อพรรคเพื่อไทยเห็นว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้ พวกเขาจะทำอะไรต่อไปคะ จะยื่นเรื่องทันทีเลยหรือเปล่า
จากการแถลงข่าวพวกเขายังไม่ผลีผลามครับ ซึ่งก็เป็นท่าทีที่รอบคอบมาก
อืม
เขาบอกว่าตอนนี้ฝ่ายกฎหมายของพรรคกำลังรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอย่างเข้มข้นเลย มีการประชุมกันต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว เพราะการจะขยับในเรื่องที่เดิมพันสูงขนาดนี้ได้ ต้องมีหลักฐานที่มัดตัวและชัดเจนจริง ๆ เขาใช้คำว่าต้องทำให้ชัดเจนก่อนจะดำเนินทางกฎหมายใดๆครับ
สมมุติว่าพวกเขามีหลักฐานครบแล้วอะขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ เดินไปที่กกตแล้วบอกให้ล้มการเลือกตั้งได้เลยไหม
ทำแบบนั้นไม่ได้ครับ และนี่คือความซับซ้อนของกระบวนการทางกฎหมาย
อ้าว
กกตไม่มีอำนาจในการสั่งให้การเลือกตั้งทางประเทศเป็นโมฆะอำนาจของกกตมีแค่การสั่งนับคะแนนใหม่ หรือสั่งเลือกตั้งใหม่ในบางหน่วยที่มีปัญหาชัดเจนเท่านั้น ไม่ใช่การล้มกระดานทั้งหมด
แล้วถ้าอย่างนั้นเส้นทางที่ถูกต้องคือต้องไปทางไหนคะ
เส้นทางตามบรรทัดฐานที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และก็ถูกกล่าวถึงในการแถลงข่าวครั้งนี้ด้วย คือต้องร้องเรียนผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินก่อนครับ
อ๋อ ต้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ใช่ครับ จากนั้นผู้ตรวจการแผ่นดินจะพิจารณาคำร้องและหลักฐานเบื้องต้น ถ้าเห็นว่ามีมูลก็จะทำหน้าที่ส่งเรื่องต่อไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นองค์กรเดียวที่มีอำนาจชี้ขาดในท้ายที่สุดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญและควรเป็นโมฆะหรือไม่
โอ้โห
จะเห็นได้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ยาวนานและก็ต้องผ่านหลายด่านมากครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นสงครามกฎหมายที่ต้องสู้กันอีกยาวเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะรู้ผลในวันสองวันนี้แน่นอน
แน่นอนครับ และนั่นคือจุดที่เกมสองกระดานมันกลับมาบรรจบกัน
อืม
นี่ขณะที่สงครามกฎหมายที่อาจใช้เวลาหลายเดือนกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้น เกมการเมืองบนดินเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกลับต้องเดินหน้าต่อไปด้วยความเร็วสูง เพราะประเทศจะอยู่ในภาวะสุญญากาศนานเกินไปไม่ได้ นี่แหละครับคือความตึงเครียดของสถานการณ์ปัจจุบัน
ถ้าอย่างนั้นเมื่อเราเอาภาพทั้งหมดมารวมกันจากข้อมูลที่เรามี จะเห็นได้ชัดเลยว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเล่นหมากรุกสองกระดานจริงๆ
ครับผม
กระดานแรกคือการเมืองภาคปฏิบัติ ที่ต้องเร่งเจรจาต่อรองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่อีกกระดานคือการต่อสู้ทางกฎหมาย ซึ่งเป็นเหมือนไพ่ตายที่เก็บไว้ในมือ มีเดิมพันสูงมาก เพราะมันอาจเปลี่ยนภูมิทัศน์การเมืองทั้งหมดได้เลย
ถูกต้องครับ การเดินเกมสองทางแบบนี้มันสะท้อนการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ และมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่แหล่งข้อมูลไม่ได้ให้คำตอบไว้นะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราในฐานะผู้สังเกตการณ์ต้องขบคิดและจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไป
ค่ะ
นั่นก็คือการหยิบยกประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งขึ้นมาในจังหวะเวลานี้ เป็นเพียงการทำหน้าที่พิทักษ์ความโปร่งใสของระบอบประชาธิปไตยอย่างที่แถลงไว้ หรือมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางการเมือง เพื่อใช้ความเป็นไปได้ที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะมาเป็นอำนาจต่อรองที่ทรงพลังที่สุดบนโต๊ะเจรจาจัดตั้งรัฐบาล
เป็นไปได้ทั้งสองทาง
ครับ เราไม่อาจรู้เจตนาที่แท้จริงได้ แต่การกระทำทั้งสองอย่างนี้จะส่งผลกระทบต่อทิศทางการเมืองไทยในอีกหลายสัปดาห์ข้างหน้าอย่างแน่นอนครับ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.